ให้ระวังตัวโลภอันนี้ให้ดี เอาการระงับดับความโลภนี้ ทำท่านเตือนว่านี้พอ ถึงวันตายมันก็มีพอเหมือนกันพอมีชีวิตเป็นอยู่จนกระทั่งถึงวันตายนี่พอแล้วการไปอยู่ของเราพอเพียงเท่านี้ลมหายใจขาดปุ๊บขาดตะวันไปเลยไม่มีเหลือนี่มันมีวันตายนะจะโลภไปถึงไหนนักล่ะนั่นให้เตือนเจ้าของอย่างนี้ คนทั้งโลกสัตว์ทั้งโลกที่เกิดตายด้วยกันทั้งนั้นแหละ แล้วเมื่อถึงตายแล้วไม่มีใครบังคับ ให้จับให้ยั้งไม่ได้เลยต้องตายด้วยกัน แต่ก่อนตายนั้นก็ขอให้ปฏิบัติตัวเองให้ดีเพื่อมี ต้นทุนเข้าสู่ใจได้แก่คุณงามความดีเข้าสู่ใจเพราะใจนี้จะเป็นผู้สมบุกสมบันไปพบน้อยพบใหญ่ แล้วลงก็จะใจนี้อำนาจของกรรมชั่วมันผลักดันใจให้ลงกรรมชั่วเรานั่นแหละเป็นผู้ทำเราทำด้วยความอยากของเราเราไม่รู้ว่านั่นมันจะเป็นกรรมชั่วกลับมาเป็นความทุกข์ต่อเราเราก็ทำไปรวมตัวทำพอทำลงไปอันนี้มันก็กดลงไปเกิดได้ใจตรงนี้คำว่าเกิดหมายถึงว่าไปอาศัยร่างนั้นร่างนี้นะตัวใจนี่เป็นผู้ท่องเที่ยว ไปหาเกิดตามที่นั่นที่นี่ที่อำนาจของกรรมบังคับให้เกิดในสถานที่ใดเกิดได้ทุกแห่ง โลกอันนี้ไม่มีอนุญาต บรรดาสัตว์ที่จะเกิดไม่ได้นะไม่มีเกิดได้ทั้งนั้น ตามแต่กรรมของเจ้าของที่ทำไว้ประเภทใดจะไปเกิดตามกรรมนั่นแหละ ท่านผู้ย่อๆไว้ว่ากรรมังสัตเตยุวัชติยริดังหีนปณิตังกรรมย่อมจำแนกแจกสัตว์ให้ประณีตเลวทรามต่างๆกันคำว่าสัตว์นี้ทั่ว ทุกทั่วโลกแล้วไม่กี่ประเภทจะเป็นกรรมเป็นสัตว์ประเภทใดก็ตามเพราะอำนาจแห่งกรรมกรรมสัตว์ดีสัตว์ชั่วคนดีคนชั่วเทวเทวดาออกจากกรรมดีกรรมชั่วทั้งนั้น นี่ท่านจำแนกเอาไว้เพราะใจนี้เป็นผู้จะ เป็นผู้ไปเกิดไปตายตลอดเวลาแม้ที่สุดไปตกนรกตั้งกี่กับกี่กันแทนที่ใจนี้ถูกไฟนรก เผาจนแหลก เป็นผุยผงไปเลยกลับไม่ตายนั่นเห็นไหม พอพ้นจากกรรมนี้แล้วขึ้นมาเกิดได้อีก พ้นจากกรรมได้จริงๆแล้วด้วยอำนาจแห่งกุศล ด้วยความรู้ตัวของเราสร้างบุญกุศลพลิกปั๊บว่าสวรรค์นิพพานพรหม ถึงสวรรค์พรหมโลกนิพพานไปเลยใจดวงนี้ ดับที่ไหนไม่เคยดับทีนี้พอถึงพระนิพพานดับไหมนิพพาน นี่เราใจตรงนี้ไปถึงที่ยุติแล้ว ก็หยุดที่นี่การเกิดการตายไม่มีแล้วท่านบรรลุข้างนัตถิชาตัสสะ ทุกย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่เกิด คือไม่เกิดเป็นพรหมนั่นพรหมนี้ซึ่งเป็นการหามทุกข์ขาดทุกข์อยู่ในนั้นแหละท่านไม่เกิดและท่านไม่ตายคือจิตดวงที่พอแล้วเนี่ยมันจึงว่าไม่มีชิบหายนะจิตดวงนี้ลงนรกก็ไม่ชิบหายถึงนิพพานก็ไม่ชิบหาย ไปจิตดวงนี้แต่ถึงนิพพานแล้วเรียกว่าพ้น จากกฎบังคับของวัฏจักรเรื่องของกิเลสสิ้นซากไปหมดแล้วพระพุทธเจ้าถึงนิพพานนิพพานังปรมังสุขัง พระนิพพานเป็นสุข อย่างยอดเยี่ยมไม่มีอะไรเสมอเหมือนเนี่ยจิตดวงนี้ เวลานี้มันกำลังสมบุกสมบัน เกี่ยวกับการเรื่องเกิดแก่เจ็บตายไปเรื่อยๆ มานี่ก็เป็นภพ เป็นชาติของเราที่พักในชาตินี้นะมาเกิดชาตินี้เหมือนมาพักตัวอย่างนี้ก่อนเอาถ้าใครประมาทเอาสร้างความชั่วไปย้อนลงไปอีกลงนรกอีกนั่นเกิดมากี่ครั้งกี่หนไม่มีคำว่าจืดว่าจาง คือล้าสมัยนรกไม่มี เผาได้ตลอด ขึ้นชื่อว่านรกสวรรค์นิพพานก็เสริมสัตว์ทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์มีความสุขได้ตลอดเช่นเดียวกันไม่มีทางใดคือล้าสมัยทางเป็นฟืนเป็นไฟคืนทางชั่วทางนรกก็เผาได้ตลอดไม่มีคำว่าคือวาระสมัย ไฟนี่ดับไปแล้วหมดท่าอย่างนี้ไม่มี ทางข้างบนก็เหมือนกันมันอยู่ที่ใจของเราผู้สร้าง ตัวนี้แหละมันเวลานี้มาพักชาตินี้เป็นมนุษย์ ออกจากนี้จะไปเป็นอะไรให้ถามตัวเอง การถามตัวเองต้องเอาธรรมเข้าไปเทียบนะ ถามด้วยความอยากกิเลสจะพา ไปทำความชั่วอีกแล้วจมอีกนะ ถามเพื่อหาเหตุหาผลหาหลักเกณฑ์เอาธรรมมาเป็นเครื่องเทียบเคียงยึดธรรมเป็นหลักพระพุทธเจ้าไม่พาสัตว์ตัวใดให้โลกจมแม้ตัวเดียวไม่มีนะแต่กิเลสตัวไหนก็ตัวนั้น หมดโคตรแท้ของมันมีแต่กองต้มตุ๋นทั้งนั้นสัตว์โลกที่ได้จมเพราะอำนาจของกิเลสที่จะได้ ล่มจมเพราะอำนาจของธรรมไม่เคยมี